เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของแฟนนางงามและคนไทยทั้งประเทศค่ะสำหรับกานต์ ชนนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ตัวแทนสาวไทยที่ไปคว้ารองอันดับสองจากเวที Miss Global สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศกัมพูชาค่ะซึ่งปีนี้ก็ยังเป็นโอกาสครบรอบ สิบ ปีของเวทีแห่งนี้อีกด้วยล่ะค่ะและในช่วงของการตอบคำถามก็เรียกได้ว่าเธอทำได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะโดยการได้คำถามว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับประโยคของเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์เคยกล่าวไว้ว่าทุกคนต้องการให้ผู้อื่นเห็นคุณค่าเพราะพวกเขามีศักยภาพที่จะคืนสู่สังคมซึ่งสาวกานต์ก็ได้ตอบค่ะว่าดิฉันเชื่อในคำพูดนี้อย่างสุดซึ้งค่ะเจ้าหญิงไดอาน่าคือบุคคลที่ทำเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริงโดยไม่เกรงว่าอะไรจะเกิดขึ้นเจ้าหญิงไดอาน่าทำทุกอย่างเพื่อประชาชนของเธอเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่หวังพึ่งผู้ชายเสมอไปดังเช่นดิฉันที่ได้รับหน้าที่นายกสโมสรนิสิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดิฉันจึงได้ใช้ตำแหน่งและหน้าที่ทำเพื่อสังคมมากมายและเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งให้ผู้หญิงทุกคนลุกขึ้นมาทำเพื่อผู้อื่นอีกทั้งสื่อสารไปยังผู้พิการทางการได้ยินว่ายังมีคนที่รักและเข้าใจพวกเขานี่คือสิ่งสำคัญของการทำเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริงทั้งนี้ค่ะมงกุฎ Miss Global สองพันยี่สิบสาม ตกเป็นของสาวงามจากประเทศปัวโตริโกส่วนรองอันดับหนึ่งเป็นสาวงามจากรัฐเอกราชซามัวและรองอันดับสามตกเป็นของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ